สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 หญิงนะคะ วันนี้นะคะทีมงานอยู่กับแพ็กเกจ VIP ประจำเดือนเมษายนนะคะเรียกได้ว่าเป็น Special Package นะคะเพราะว่าปกติเนี่ย VIP ของเราเนี่ย1เดือนก็จะ 300 บาทใช่ไหมคะแต่ว่าแพ็กเกจ Special ของเรานะคะจะราคา 400 บาท แต่ว่าเต็มไปด้วยความคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าซื้อได้นะคะก็เรียกได้ว่าทุกเซิร์ฟเวอร์เลยจะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายนนะคะ เรียกได้ว่าเป็น VIP รับร้อนของเรานะคะสำหรับ VIP Special นะคะผู้เล่นเนี่ยจะต้องซื้อตามรูปนี้เท่านั้นนะคะ ภายในแพ็กเกจ 400 บาทนะคะ จะประกอบไปด้วย VIP 30 วันนะคะ แล้วก็บัวหิมะเทียนซาน ยาเปลี่ยนเอ็นผสาน กล่องสมบัติเสือขาวนะคะ กระบี่ยันหยางบริสุทธิ์ ตั๋วผู้เชี่ยวชาญ ตำราฝึก 4 วัน กล่องผ้าดิ้น ตั๋วสักล้าน และ ตั๋วสักล้านหรือเปล่า <laughs> ตั๋วสักล้านอะไรวะ <laughs> ตั๋วสักล้านนะคะ และห่อสนับสนุนสำนักนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทีมงานพูดไปนะคะ ในราคาเพียง 400 บาทเท่านั้น พูดง่ายๆนะคะ นอกจาก เราจะได้รับ VIP แล้วนะคะ เรายังได้รับไอเทมต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ในราคา 400 บาทเท่านั้น อย่าลืมนะคะว่ารูปที่ทีมงานที่ผู้เล่นจะต้องกดซื้อเนี่ยจะต้องเป็นรูปนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแพ็กเกจ VIP ของเราเนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อรูปอื่นเนี่ยจะได้รับเป็น VIP อย่างเดียวนะคะ แพ็กเกจคุ้มค่าอย่างนี้นะคะ เราจัดให้เลยนะคะ รับร้อนๆวันที่ 1 ถึง 30 เมษายนนะคะ ใครอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีไอเทมและจำนวนแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย